สวัสดีครับก็จะมาสาธิตการทำธนูม้าจากชุดคิดนะครับก็เป็นชุดสำเร็จซึ่งเราจัดสำเร็จเอาไว้สำหรับท่านที่ต้องการทำธนูนะครับก็จะมีวัตถุดิบในการทำธนูให้ครบเลยก็เริ่มกันเลยแล้วกันครับการลามิเนตไม้ ก็อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของเรานะครับ ขั้นแรกก็ผสมเรซินก่อน อ่า อันนี้ก็เป็นอีพ็อกซี่นะครับเข้ามาหน้าตาแบบนี้ จะเป็นอีพ็อกซี่ส่วนโพลีเอสเตอร์เรซินนี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็น จะเป็นสามขวด คือขวดใหญ่ขวดหนึ่งแล้วก็ขวดแก้วเล็กๆสองขวดคืออีพ็อกอีพ็อกซี่มันจะแข็งแรงกว่าเหนียวกว่า ก็ใส่ถุงมือนิดนึงเพื่อความสะดวกในการทำงาน เวลาทำเสร็จจะได้ไม่ต้องล้างมือมาก แล้วมันก็ไม่ติดมือดีด้วย ก็ลามิเนตก็จะลามิเนตไม้บางร่วมกับไฟเบอร์กลาสอันนี้เป็นเทคนิคของเราเอง ไม่มีใครทำแบบนี้ เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะลามิเนตไม้ก่อน แต่ว่าเราค้นพบว่ามันเหนียวดีมากเลยแบบนี้และบีบดีด้วย อ่า การผสมก็ง่ายๆไม่มีอะไรมาก อันนี้สองส่วนเรซินสองส่วน ตัวเร่งหนึ่งส่วน ไม่ต้องผสมเยอะนะครับเพราะว่ามันจะแห้ง มันจะแข็งแล้วเราจะทำงานไม่ทัน ก็จะเกิดความเซ็งนะครับ ดังนั้นหมดแล้วค่อยผสม วิธีผสมก็ เอาเรซินใส่ลงไปก่อนนะแล้วค่อยใส่ตัวแข็ง เพราะว่าถ้าใส่ตัวแข็งก่อนแล้วเทเรซินทับลงไปมันจะ เกิดความร้อนสูง อาจจะลุกไหม้ได้นะ ไม่ไม่ได้ขู่นะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเนี่ย แล้วก็คนให้เข้ากัน ใยแก้วเราตัดไว้ก่อนนะ อย่าอย่ามาตัดตอนทำเพราะว่ามันจะตัดไม่ทัน คนเข้ากันดีแล้วก็รีบทาก่อนที่มันจะแข็ง และใช้ไม่ได้ ทาลงบนไม้ให้ชุ่มๆ ทาให้ชุ่มให้ทั่ว มันจะทำให้การทำงานง่ายขึ้น เพราะถ้าไม่ชุ่มไม่ทั่วมันจะทำงานยาก จากนั้นก็วางใยแก้วลงไป สำหรับจุดที่มันขาดอยู่ก็ฉีกใยแก้วมาเสริมให้เต็ม แบบนี้นะครับ ฉีกได้เลยเห็นไหม ฉีกออกมาแบบนี้เลย เอามาเสริมให้เต็ม แล้วก็กดกดมันให้มันซึม ถ้ามันไม่ซึมก็เติมเรซินลงไปอีก กดกดให้มันซึมซึม พอมันซึมเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันซึมมันจะเป็นสีแบบว่าใสๆ อย่าพยายามถู เพราะว่าถ้าถูมันจะไอใยแก้วมันจะหลุดติดแปรงออกมาทำให้เกิดความยุ่งยากวุ่นวายขึ้นไปอีก กดกดเอา ก็ถึงบอกว่าให้ทาทาให้มันหนาๆไว้ก่อน เพราะว่ามันจะทำให้มันซึมง่ายขึ้นไม่ต้องมาเติมเรซินทีหลัง แบบอย่างนี้มันจะเสียเวลาหลังจากที่มันซึมดีแล้วก็ทาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ประกบทับลงไป แล้วก็ประกบทับลงไปแบบนี้ แล้วก็รีบทำอีกชั้นหนึ่งต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะอัดกับไม้ซึ่งเดี๋ยวจะอัดให้ดู
หลังจากที่ทำการทายาเรซินแล้วก็วางใยแก้วสลับ
ครับ
กับวางไม้นะครับ จนเป็นลามิเนตแล้วก็เอามาบีบ กับไม้ดังลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้คดนะครับ ไม่ให้โก่ง แล้วก็เพื่อให้ เกิดความแน่นหนาแข็งแรงกับในเนื้อวัสดุเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทิ้งไว้แห้งสักคืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงครับ